มากันที่ข่าวดีของคุณชมพู่ดีกว่านะคะหลังจากที่ผ่าตัดเรียบร้อยเขาถึงบอกไงว่า
ครับ อืม
ฟ้าหลังฝนน่ะฟาดเคราะห์ไปแล้วคราวนี้มีข่าวดี ได้ฤกษ์วันแต่งงานออกมาแบบว่าชัดเจนแล้วค่ะ
ครับ
ทิ้งช่วงกว่า 20 วันที่ชมพู่อารยากลับจากปารีสนะคะ หลังชมงาน Haute Couture Fashion Week 2015 แล้วก็ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลทันที ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เพราะอาการไส้ติ่งอักเสบ ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวเคลียร์ข่าวครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่เรื่องของการผ่าตัดที่น่าจะสร้างแผลเป็นขนาดใหญ่ เรื่องของความกลัวของเธอว่างานจะลดหลังแต่งงาน รวมทั้งเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อเธอให้สัมภาษณ์ว่าได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะ
ถ้าจะบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ฤกษ์ก็คงจะไม่ไหวแล้วเนาะ
อ่า
ไม่ไหวจะแอปแล้วใช่ไหม
ยังไงคะวันไหนดีคะพี่คะ
ก็มีแล้วแหละแต่ว่ายังไงเดี๋ยวขอให้คุณน็อตเขาพูดดีกว่าเพราะว่า
อืม
จนถึงวันนี้คุณน็อตยังไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเหลืองานให้นางทำบ้าง
เนอะ เมษาไหมคะ
เมษาไหมคะ
เมษาจะมีคนมาไหมถ้าจัดเมษาจริงๆเดือนหน้าเลยล่ะ
อืม เออพี่ชมแต่เหมือนมีแบบว่ามีข่าวว่าวันที่5 พฤษภา
มีเยอะจริงๆค่ะมีเยอะจริงเขาบอกว่าเดือนหน้าก็มีใช่ไหม
เออ
ก็รอ อีกแป๊บเดียวอีกไม่นานเกินรอจริงๆก็จะเดี๋ยวจะบอกทุกคนแหละ
มันจะไม่ฉุบฉับไวอะไร
เรื่องเขาบอกว่าพฤษภา
ไม่สืบฉับตัดชุดทันจริงๆชมว่าคงไม่ถึงกับตั้งโต๊ะแถลงหรอกแต่ว่าเราคงมีวิธีบอกทุกคนแหละก็มีเตรียมให้เพื่อนๆค่ะแต่ว่าก็คือให้เพื่อนสนิทดูแลไปให้ทางวัฒนิกาเขาดูแลไปอย่างเงี้ย
ค่ะ เอาแล้วชุดของเราเองอะคะเตรียมให้เพื่อนเราชุดเรา
ชุดเราเราก็เตรียมของเรา
อ่ากี่ชุดดีคะ
กี่ชุดดีคะพี่
ยังไม่นิ่งเลยเพราะว่าคือชมก็ต้องดูสมมุติว่าเตรียมไว้เยอะแต่ว่าอะไรอินอะไร
หมายถึงว่าถามไปเองแล้วก็อินเอง
เออเป็นไงคะเตรียมไว้เยอะ
<laughs> คือชมต้องดู sequence งานด้วยอะ
เตรียมจองช่างแต่งหน้าช่างทำผมอะไรอย่างงี้บ้างไว้แล้วไหมคะพี่ชม
เตรียมก็เอาจริงๆตอนนี้ก็ต้องเตรียมแล้วล่ะถ้ามีวันก็ต้องเตรียมแล้ว
อื
อันนี้คือจัดงานวันเดียวไหมคะพี่ชมหรือว่ากี่วัน
ม
ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังสรุปไม่ได้
อ๋อ
แต่ได้ข่าวว่าปิดเมืองทองเลยหรือเปล่าเป็นที่เมืองทองหรือเปล่าพี่ชม
ปิดเมืองทองเลยเหรอ
เป็นเมืองทอง
กลัวจะแบบกุ๊กกุ๊กกัวสิ
เอ้ย
ถึงหมื่นโอ้โห ชมไม่แน่ใจว่าชีวิตชมรู้จักคนถึง 5,000 หรือเปล่า อาจจะคงไม่ถึงมั้งคะ
แต่ก็ยังอยู่ในหลักพัน
น่าจะเป็นหลักพันแหละ
ค่ะ
ถ้าลูกค้ายังเห็นว่าเรายังเหมาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำต่อไปเพียงแต่ว่าชมคงไม่ได้แบบวิ่งลอกงานแบบอาทิตย์หนึ่ง 7-8 วันอะไรเงี้ยมันก็ คงไม่ใช่แล้วใช่ไหมเพราะมีครอบครัวมันก็ เรื่องครอบครัวมันก็ต้องมาก่อนเดินมาถึงจุดนี้ก็โหย แม่ปลื้มแล้วอะไรเงี้ยถูกไหมคะเราภูมิใจกับการเดินทางของเราแล้วชีวิตนี้ก็
ค่ะ
ต่อไปก็ไปเป็นอีก part หนึ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณหมอเก่งมากตบมือให้10คะแนนจริงๆก็ดูแลปกติดูแลดี
พี่น็อตดูแลดีไหมคะพี่ชม
ชมยังไม่อยากเชื่อตัวเองเลยว่าชมไส้ติ่งอักเสบ ค่ะ
มันฉุกเฉิน
ก็ไม่รู้สึกยังไงคือจริงๆมันปวดท้องคือตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็ปวดทั้งวันจนพอเรา admit แล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันไม่หายสักทีอะไรเงี้ยกว่าจะ confirm จริงๆกว่าแพทย์จะวินิจฉัยตรวจจนเจอจริงๆเนี่ยก็คือดึกแล้วคืนนั้นเขาบอกว่าเป็นนะตกลงผ่าเลยนะอะไรเงี้ยชมผ่าไปเลย
พร้อมยังคะกับคำว่าภรรยา
นาง <laughs> นางชมพู่
<laughs> ทุกวันนี้ขนาดคำว่าคู่มั่นยังไม่พูดเลยยังไม่กล้าแบบ fiancé อะไรเงี้ยยังไม่กล้าพูดเลยก็เวลาพูดถึงก็ยังแฟนแฟนเลยก็ทุกคนก็เฮ้ย fiancé อะไรเงี้ยแบบเขินอะพูดไม่ได้
แหมแววว่าที่เจ้าสาวมันบริ้งบรังออร่า
อืม มันดูมีอะไรที่ดูแบบว่าช่วงนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะครับใช่
ใช่ไหมเนอะเราก็นั่งวิเคราะห์กันมันเป็นที่การแต่งหน้าหรือว่ามันเป็นที่แบบผิวหรือมันเป็นที่อะไรมันดูแบบเปล่งปลั่งอะ
เออ ตอนแรกคิดว่าผอมลงหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งหายจากอาการป่วยใช่ไหมครับ
ใช่ไหม คือยังเมาส์อยู่เลยบอกหน้าเธอเหมือนใช้แอป360องศาแบบที่คนอื่นเขาใช้ผ่านนั่นน่ะแต่จริงๆนี่คือหน้าจริงๆผิวจริงๆเป๊ะมาก
<laughs> เออต้องเรียกว่าโอ้โหสวยแบบครบทุกมุม